สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวอย่างนี้นะครับบอกว่าหม่อมปลื้มแฉนักวิชาการฝ่ายซ้ายล้างสมองนักศึกษาจนคลั่งเสรีภาพ เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับหม่อมหลวงณัฐกรเทวกุล หรือว่าหม่อมปลื้มได้โพสต์ข้อความลงบน Facebook นะครับโดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ครับ หม่อมหลวงณัฐกรบอกว่า นักวิชาการฝ่ายซ้ายเนี่ยล้างสมองนักศึกษาไปซ้ายสุดโต่งจนล้นเกินคลั่งสิทธิเสรีภาพอย่างไม่รอบด้าน คิดทุกอย่างในมิติของการถูกกดขี่จึงต้องปลุกตนเองให้ลุกขึ้นต่อสู้ตลอดเวลาทำอย่างนี้ในสถาบันการศึกษาชั้นนำทั้งในสหรัฐในแคนาดาในยุโรปและก็ในประเทศไทยของเรา อุดมการณ์ทางสังคมจริยธรรมการเมืองเศรษฐกิจอุดมการณ์ต่างๆเนี่ยมันเปรียบเสมือนน้ำในตู้ปลา คุณกับผมก็คือปลาที่อยู่ในตู้นั่นแหละครับ คุณจะมีอุดมการณ์อะไรเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นคนเทน้ำนั้นเข้าไปในตู้ปลา เราคิดว่าเราได้เลือกว่าเราจะมีอุดมการณ์ชุดใด ในความเป็นจริงเนี่ยไม่ใช่นะครับแท้จริงแล้วมันอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยถูกบ่มเพาะจากใครที่ไหนอย่างไรและเมื่อไหร่ต่างหาก บางคนเนี่ยได้อุดมการณ์หลักมาจากพ่อแม่บางคนก็ได้มาจากช่วงวัยเรียนช่วงมัธยมช่วงที่ถูกสั่งสอนโดยครูตั้งแต่สมัยวัยหนุ่มสาว หรือบางครั้งก็มาจากการคบเพื่อนและพวกพ้องในสมัยวัยเรียนคบคนอย่างไรที่มีอิทธิพลต่อเราก็อาจจะได้การหล่อหลอมเช่นนั้นมา ประสบการณ์เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างอุดมการณ์ด้วยเช่นเดียวกัน บางคนไม่ได้ใกล้ชิดกับใครในสมัยเรียนตอนเด็กแต่เมื่อเริ่มเรียนในระดับมหาวิทยาลัยก็เริ่มสนใจซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มันสมองเริ่มเปิดกว้างเพื่อให้เกิดการซึมซับมากที่สุด ดังนั้นเนี่ยนะครับ คนที่มีโอกาสไปซ้ายมากที่สุดอาจจะเป็นคนซึ่งอยู่ในตู้ปลาที่ขาดการเติมเต็มจากมุมมองด้านอื่นจากผู้ปกครองแล้วก็จากโรงเรียนในสมัยวัยเด็ก เสร็จแล้วในช่วงที่สมองเปิดรับข้อมูลและชุดความคิดในวัยที่เรียนในระดับอุดมศึกษาเนี่ยเมื่อเข้าเรียนในสถาบันระดับอุดมศึกษาไม่ว่าจะเป็นในประเทศไหนก็ตามโดยเฉพาะอย่างยิ่งมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงระดับชั้นนำในทุกๆประเทศนั่นแหละครับตัวดี เพราะว่าองค์กรเหล่านี้ถ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านสาย liberal arts ถ้าบังเอิญเรียนรัฐศาสตร์ สังคมศาสตร์สังคมวิทยาหรือว่าเรียนประวัติศาสตร์ก็จะเต็มไปด้วยนักวิชาการทั้งระดับอาวุโสและที่เพิ่งบรรจุใหม่ซึ่งล้วนแล้วแต่หัวเอียงซ้ายเท่านั้นเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ทั้งหมดละครับแต่เชื่อในรัฐสวัสดิการเสมอแถมมักจะมีการเสริมการสอนเรื่องการย่อยสลายวัฒนธรรมอำนาจนิยมการปั่นวาทกรรมว่าทุกคนโดนกดขี่เริ่มกระบวนการในการล้างสมองเด็กเข้ามา บ่อยครั้งเนี่ยทำโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับเพราะว่าตัวเองเนี่ยก็โดนล้างสมองมาอีกทีหนึ่ง เมื่อเข้าไปเรียนในระดับอุดมศึกษาเนี่ย ปลาตัวน้อยๆโดยเฉพาะที่ไม่เคยรับน้ำก็จะขาดภูมิคุ้มกันจากการหว่านล้อมอุดมการณ์สุดขั้ว กลุ่มเดียวที่อาจจะรอดจากการถูกล้างสมองเช่นนี้ในโปรแกรม Liberal Arts เนี่ยนะครับ ก็คงจะเป็นนักศึกษาที่สามารถเจียดเวลาไปเรียนวิชาปรัชญาอย่างรอบด้านหรือไม่ก็พวกซึ่งเรียนสายเศรษฐศาสตร์ที่มีโอกาสดีพอที่จะได้ศึกษาจากอาจารย์ที่เน้นหลักการด้านกลไกตลาดเสรีในแบบที่ไม่ใช่นักเศรษฐศาสตร์สำนักสังคมนิยม ที่วันๆหนึ่งก็เอาแต่คิดจะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำขึ้นค่าแรงขั้นต่ำรัฐสวัสดิการรัฐสวัสดิการทำอย่างไร ไม่รู้สึกผิดต่อคนยากคนจนทำจนเศรษฐกิจพังทำจนนักธุรกิจไม่ต้องเหลือเงินกันละเก็บภาษีให้เยอะอย่างนี้เป็นต้น ในโลกแห่งการแข่งขันเนี่ยนะครับ การแข่งกันออกนโยบายทางการเมืองและโลกแห่งการเขียนรายงานในมหาวิทยาลัยยุคปัจจุบันเนี่ยวันๆหนึ่งก็เอาแต่นั่งคิดเรื่องค่าแรงขั้นต่ำต้องการจะยกระดับคุณภาพชีวิตแต่ใช้เงินคนอื่นนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนประเทศเป็นรัฐสวัสดิการทำยังไงให้ไม่รู้สึกผิดต่อคนยากไร้เอาแต่คิดแบบนี้ครับจนเศรษฐกิจพังไปหมดเลยมีแต่การสอนให้บิดเบือนกลไกตลาดตลอดเวลาโดยที่ไม่คำนึงถึงผลกระทบต่อภาคธุรกิจและนายจ้างที่เดือดร้อนต้องลดส่วนแบ่งกำไรไม่รู้จักจบจากสิ้น นโยบายต่างๆเหล่านี้ในที่สุดเนี่ยมันจะนำไปสู่การลดการจ้างงานผู้ซึ่งมีทักษะแรงงานน้อยกว่าคนอื่นก่อนเพื่อน โดนก่อนเพื่อนครับสังคมเราเนี่ยจึงเต็มไปด้วยบัณฑิตที่ควรจะรู้เรื่องเศรษฐศาสตร์แต่ดันคิดแบบนักสังคมนิยมที่ต้องการตัดต่อพันธุกรรมระบบเศรษฐกิจที่ work ดีอยู่แล้วนะครับ คนที่มีโอกาสไปซ้ายมากที่สุดคือคนที่อยู่ในตู้ปลา ที่เป็นปลาและบังเอิญในสมัยวัยเด็กผู้ปกครองไม่ได้เทน้ำเข้ามาหรือไม่ก็เป็นอีกประเภทหนึ่งที่พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายเนี่ยอุตส่าห์เทน้ำเข้ามาแต่ก็ถูกสลัดทิ้งไป เป็นคนที่ไม่สามารถซึมซับข้อมูลจากผู้ปกครองได้เสร็จแล้วพอเรียนช่วงมัธยมก็มัวแต่คิดว่าเรียนยากจังอ่านหนังสือก็ง่วงเลยโดดเรียนไปเดินตามห้างไปเที่ยวเตร่ในตู้ปลาที่เป็นปลาว่ายน้ำกันอยู่มันเลยขาดน้ำยังไงล่ะครับ กลุ่มนี้เนี่ยเมื่อเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยในระดับอุดมศึกษาระดับปริญญาตรีโอ้โห ก็จะมีโอกาสเจอนักวิชาการตัวพ่อทั้งหลายที่เติมน้ำเข้ามาจนเต็มปริ่มเลยนะครับทีนี้พอจบมาเนี่ยก็เลยล้นคือเกินคือล้นเลยมันแปลว่าล้นวิชาการเกินล้นซีกซ้ายอย่างเดียวแต่ไม่รอบด้านไงครับ ขาดประสบการณ์จริงกับเรื่องที่เรียนมาเช่นเดียวกับปฏิกิริยาปลาดิ้นพลิกไปพลิกมาเวลามีคนเทน้ำเข้าไปในตู้ปลานั้นๆอย่างแรงแรงเร็วๆกลุ่มนี้แหละครับ จะมีความกระตือรือร้นที่จะชุมนุมต่อต้านทุกอย่างตามที่อุดมการณ์เนี่ยสั่งสมบ่มเพาะมาจนกลายเป็น activist ที่เพิ่งจะโดนกดปุ่ม activate ผู้ซึ่งผลักดันนโยบายเศรษฐกิจสิ้นคิดแบบนี้ในที่สุดเนี่ยนะครับ ก็จะพยายามนำเสนอรูปแบบที่เอาเปรียบเจ้าของเงิน เมื่อปล่อยไปเนี่ยจะค่อยๆคล้อยไปเสมือนกับเป็นรูปแบบยิ่งกว่าที่เป็นอยู่ในไทยตอนนี้ ยิ่งฐานะรายได้ดีจะยิ่งมีการเสนอให้ตัดฐานะรายได้นั้น และก็ทำลาย dominant market positioning ของทุกบริษัทชั้นนำให้มันเฮี้ยนไปเลย แนวคิดซ้ายทางเศรษฐกิจนี่แหละครับ คือต้องการให้คนรวยเนี่ยกลายเป็นคนจนลง จนไม่มีใครอยากจะลงทุนเหมือนกับประเทศในแถบสแกนดิเนเวีย ให้คนที่ไม่ต้องทำงานสามารถมีบ้านอยู่ได้โดยที่วันๆหนึ่งไม่ต้องออกไปทำอะไรเลยนะครับ ให้มี Universal Basic Income อย่างขาดวินัยทางการเงินการคลัง สิ่งนี้คือความฝันอันเกือบสูงสุดของฝ่ายซ้ายด้านเศรษฐกิจ บ่อยครั้งครับ ในมหาวิทยาลัยเนี่ย อาจารย์จะมีโอกาสเติมเต็มมากๆ เพราะว่าช่วงเข้าไปศึกษาใหม่ๆ ปรากฏว่าในตู้ปลานั้นเป็นตู้ปลาซึ่งไม่เคยมีใครเนี่ยเคยเติมน้ำเข้าไปได้สำเร็จ หรือบางทีผู้ปกครองหรืออาจารย์แนะแนว และครูประจำชั้นในสมัยมัธยมเคยพยายามจะเติมน้ำนะครับ แต่เป็นพวกประเภทไม่ยอมซึมซับน้ำเลย เมื่อถึงวัยมหาวิทยาลัยได้บังเอิญพบเจอกับอาจารย์ที่เป็น socialist liberal เทน้ำลงมาโอ้โห คราวนี้ล้นเต็มเปี่ยม อุดมการณ์ที่คุณกับผมมีอยู่เนี่ยมันเป็นอุดมการณ์ที่ผ่านการบ่มเพาะมา คำถามที่คุณต้องถามตนเองก็คือว่าคุณเติมเต็มหรือยัง และที่ผ่านมาเนี่ยใครคือผู้ที่บ่มเพาะคุณและผู้นั้นหวังดีต่อคุณและสังคมจริงหรือไม่ หรือเป็นไปได้ไหมว่าผู้ซึ่งบ่มเพาะคุณมาทางด้านการเมืองในสถาบันการศึกษาต่างๆล้วนแล้วแต่เคยได้รับการเทน้ำมาอีกทีหนึ่งจนล้นเกินจากซ้ายอกหักจากยุคสมัยสงครามเย็นที่ในวันนี้เนี่ยต้องการเอาคืนต้องการแก้มือหรือแก้แค้นอดีตที่เคยพ่ายแพ้และเจ็บปวดไปแล้วเมื่อ 47 ปีที่แล้ว